แฟนๆ แดนมังกรเตรียมกรี๊ดสนามบินแตกกันได้แล้ว หลังจากรายการ Keep Running Reality ชื่อดังจากเมืองจีน ได้ประกาศว่าจะถ่ายทำตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่ารายชื่อของศิลปินที่ทางรายการประกาศออกมาว่าจะเข้าร่วมเทปสุดท้ายนี้ทำเอาบรรดาแฟนๆ ตื่นเต้นกันไปตามๆกัน เรียกได้ว่าดังในกลุ่มของแฟนคลับไทยกันทุกคน ทั้งไช่ฉุยคุน ฟ่านเฉิงเฉิง หวังเหอตี้ ซ่งเวยหลง โจวเฉิน ไปลู่ แอเจล่าเบบี้ ซ่งหยู่ฉีเฉินจัวเฉียน และสมาชิก G I-DLE ซึ่งทางรายการยังไม่ได้มีการเฉลยว่าเป็นใคร งานนี้เรียกได้ว่าเตรียมสนามบินแตกกันได้เลย โดยทางรายการจะถ่ายทำกันในวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายนนี้ แต่ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าจะใช้สถานที่ใดของกรุงเทพมหานครและพัทยาในการถ่ายทำ